ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศี ตุลทุกท่านครับ ชะตาชีวิตของท่านในเดือนตุลาคม 2563 ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำมาหากินแล้วตุลาคมเดือนนี้คุณจะมีช่องทางต่างๆที่เปิดกว้างสำหรับคุณมากยิ่งขึ้น ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ นะครับแต่อาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศส่วนดาวพฤหัสและดาวเสาร์นั้นยังคงโยกหน้าชาวลัคนาราศีตุลอยู่ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานหรือโปรเจกต์ต่างๆที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับคุณจะมีความ happy มีความสุขนะครับกับเรื่องของการงานหรือว่าลู่ทางต่างๆที่มันเปิดกว้างทำให้คุณทำมาหากินได้คล่องตัวแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้น การเงินการทองจะขยับดีอย่างมากในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคม นะครับแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะต้องระวังจะมีอยู่2เรื่องหลักๆตรงนี้เท่านั้นฟังให้ดีนะครับ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระวังมีอยู่2เรื่องหลักๆตรงนี้คือ1ดาวมฤตยูยังคงเล็งลัคนาราศีตุลอยู่และดาว ราหูกับดาวอังคารนั้นทำมุมปลายหอกถึงชาวลัคนาราศีตุล ดาว อังคารนะครับกับดาวราหูทำมุมปลายหอกนั้นดาวอังคารเพิ่งขยับถอยหลังมาจึงมาอยู่ในมุมปลายหอกของตุลและมีมฤตยูเล็งด้วย ชาวตุลต้องระวังสุขภาพตัวเองให้มากๆครับ นะครับต้องระวังสุขภาพของตัวเองให้มากๆขับรถขับราให้ระวัง ถ้าเจ็บป่วยเดือนนี้มีโอกาสล้มหมอนนอนเสื่อนะครับ ฟังนะครับถ้าเจ็บป่วยเดือนนี้มีโอกาสล้มหมอนนอนเสื่อต้องระวังสุขภาพให้มากๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับ เหตุผลเพราะว่าดาวที่ทำมุมในลักษณะนี้นั้นมันทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเหมือนกับจะเจ็บป่วยหรือไม่ค่อยสบายไม่ค่อยแข็งแรงผมบอกไว้ให้เลยว่าตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึงวันที่5ตุลาคมและช่วงวันที่16จนถึงวันที่20ตุลาคมเป็น2ช่วงที่สุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีตุลนั้นเปราะบางที่สุดให้ระวังสุขภาพในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นเรื่องที่2ก็คือดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะโยกกับดาวราหู ชาวลัคนาราศีตุลระวังจะมีเรื่องขัดแย้งจุกจิกปัญหายุ่งๆในเรื่องของความรักหรือปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาเก่าๆและนำมาลื้อฟื้นทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหรือปัญหาจุกจิกอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีตุลมันทำให้คุณกับคู่มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันได้ง่ายมาก ใครนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลและคู่ของคุณเป็นคนขี้หึงหรือเป็นคนขี้จับผิดนะช่วงเดือนนี้คุณแทบจะประสาทแดกแทบทั้งเดือน นะครับขอให้ระวังให้ดีเลยนะครับดาวที่เดินแบบนี้นะครับมันแปลความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องระวังและก็ระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องชู้สาวด้วยช่วงวันที่ต้องระวังที่สุดก็คือวันที่1ถึงวันที่5และวันที่11จนถึงวันที่15นะครับสองช่วงนี้เป็นช่วงที่ความรักของชาวลัคนาราศีตุลเปราะบาง เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลต้องคำนึงนะครับถึงเขาเรียกว่าสถานภาพความรักให้ดีถ้ามีความขัดแย้งกันในช่วงจังหวะตรงนี้โอกาสที่จะมีปัญหามีสูงมากนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังโทษทีครับโทรศัพท์เข้ามา <laughs> โทรศัพท์ตั้งเป็นเสียงริงโทนตัวเอง <laughs> นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลนะครับใครที่กำลังจะก้าวเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของรักซ้อนหรือสัมพันธภาพซ้ำซ้อนขอให้คิดให้ดีเลยในช่วงเดือนนี้เพราะว่าดาวเดินแบบนี้นั้นโอกาสที่จะนำปัญหายุ่งๆมาให้ภายหลังมีสูงมากฉะนั้นต้องบอกกับชาวตุลตรงๆไว้ตรงนี้ว่าพยายาม safety ตัวเองให้มากที่สุดพยายาม safety ตัวเองให้มากที่สุดครับนะครับแล้วเดี๋ยวเมื่อผ่านตรงนี้ไปเดี๋ยวมันก็ happy ขึ้นแต่ดาวอังคารกับราหูทำมุมโยกกันแบบนี้ได้ทำมุมปลายหอกกับชาวตุลแบบนี้ไม่ธรรมดาระวังกันให้มากครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับจะสมัครสมาชิก VIP นะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกับช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก็ง่ายมากๆนะครับเข้าไปนะครับตรงปุ่มที่เขาเขียนว่าสมัครนะครับ <laughs> ดูตรงนี้มันจะเห็นหรือเปล่าเนาะนะครับติดอยู่กับคำว่าติดตามนะครับกดเข้าไปที่ปุ่มสมัครนะครับรายละเอียดเขาจะแจ้งไว้ทั้งหมดที่ปุ่มสมัครนะครับก็ VIP ตรงนี้จะมีตั้งแต่ระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold ซึ่งมีสิทธิพิเศษแตกต่างกันไป นะครับแต่ก็เป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทั้งสิ้น นะครับอย่าลืมนะครับกดที่ปุ่มสมัครเขาจะแจ้งรายละเอียดไว้ทั้งหมดคุณอยากจะสมัคร สมาชิกในแบบใด Silver Platinum หรือว่า Gold แล้วมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างก็เข้าไปอ่านแล้วก็สมัครด้วยตัวท่านเองได้เลยง่ายนิดเดียวขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล